ครับผมปราโมทย์ วัฒนะเกษตรจังหวัดมหาสารคามนะครับรับราชการครั้งแรกที่สำนักงานเกษตรอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม วันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การมาเรื่อยมาครับจากเจ้าพนักงานการเกษตรก็ได้รับการเลื่อนชั้นเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรนะครับจนตำแหน่งสุดท้ายเกษตรจังหวัดมหาสารคามนะครับอันนี้ ก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากถึง นะครับส่วนราชการ ในสังกัดกระทรวงเกษตรและทุกภาคส่วนครับ ที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ และสิ่งหนึ่งนั้นในการพัฒนาการเกษตรครับสิ่งที่สำคัญที่อยากจะฝากถึง หัวหน้าหน่วยงานนะครับแล้วก็ผู้ที่มีส่วนขับเคลื่อนในการพัฒนาจังหวัดมหาสารคามนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้นะครับโลกใบนี้มันร้อนนะครับรวมถึงโลกร้อนไม่พอนะครับด้านปศุสัตว์ นะครับโรคที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์นะครับโรคเกี่ยวข้องกับด้านพืชที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก ดังนั้นการทำเกษตรครับสิ่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ก็คือการทำเกษตรอัจฉริยะหรือเกษตรแม่นยำนะครับที่เราต้องใช้สามห่วงในการพัฒนานะครับห่วงแรกก็คือหน่วยงานภาคราชการนะครับหน่วยงานภาคราชการนั้นหน่วยงานที่เป็นทำหน้าที่ต้นน้ำหรือว่าต้นทางนะครับ มาร่วมกันขับเคลื่อนถ้าเป็นเรื่องของเกษตรนั้นก็จะมี หน่วยงานที่พัฒนาพื้นที่ดินน้ำนะครับแล้วก็เม็ดพันธุ์พืชอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่จะมาขับเคลื่อนร่วมกัน หน่วยงานที่สองครับก็คือสถาบันการศึกษาซึ่งวันนี้เราโชคดีครับมีมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับที่คอยขับเคลื่อนนำนวัตกรรมเข้าสู่การปฏิบัตินะครับให้เกษตรกรยกระดับขึ้นมาได้ส่วนที่สามครับก็คือภาคเอกชนไม่ว่าหอการค้าตลาดประชารัฐหรือสภาอุตสาหกรรมนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งส่วนที่จะเป็นรวมเป็นสามห่วง ที่จะมายกระดับเกษตรกรนะครับซึ่งทุกวันนี้เกษตรกรที่ส่วนใหญ่นั้นนะครับที่พัฒนาอาชีพภาคการเกษตรส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรเราจะไม่ได้คิดถึงเรื่องของการต้นทุนนะครับต่อระยะเวลาที่ผมรับราชการผมก็พยายามชี้ให้เกษตรกรเห็นว่า เรื่องต้นทุนนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเพื่อที่ยกระดับเกษตรกรว่าถ้าเกษตรกรรายใดก็ตามนะครับที่ทำแบบพออยู่พอกินของท่านก็ทำท่านไปนะครับโดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ แต่ถ้าหากว่าเกษตรกรที่จะทำเพื่อการค้านะครับก็ให้เขาลองคิดถึงว่าเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเกษตรนะครับคือคิดถึงเรื่องต้นทุนผลตอบแทนจุดคุ้มทุนนะครับที่จะนำมาพัฒนาโดยมีเรื่องของนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหรือว่าสมาร์ทฟาร์มเพื่อที่จะพัฒนาเกษตรกรยกระดับไปได้ของเกษตรกรให้ดีขึ้นนะครับซึ่งจังหวัดมหาสารคามเองแล้วนั้นมีวิสาหกิจชุมชนมีเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับพร้อมที่จะร่วมกันขับเคลื่อนแปลงใหญ่แล้วก็สบก หรือศูนย์เรียนรู้ส่งเสริมประสิทธิภาพด้านการเกษตรนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เรามองเห็น ความสำคัญที่จะมาร่วมกันพัฒนา โอกาสนี้ครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามครับท่านเกียรติศักดิ์ตรงศิริท่านรองผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคามทุกท่านนะครับรวมถึงหัวหน้าส่วนสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สถาบันการศึกษานะครับและก็หัวหน้าส่วนภาคอื่นๆที่ร่วมกันขับเคลื่อนและให้ความร่วมมือในการพัฒนาอาชีพภาคการเกษตรตลอดมาด้วยดีครับขอบคุณมากณโอกาสนี้ด้วยครับ